โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MOSSIKUNGX4 นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับผมรีวิว V CD01 นะครับผมกล่อง 69 บาทรอยัลพาลาดินนะครับผม deck อัศวินแห่งแสง กล่อง 69 บาทที่ทาง KK เอามา reprint ใหม่ครับผมจาก VC01 ชุดธรรมดานะครับผม ที่จะมีเพียงอันเฟดเออร์ลี่ผม อันนี้เป็นของ promo แถมมา แล้วก็ ตัวพระเอกอย่างเซโดไอจิแล้วก็ กิฟไม่ใช่ดิ ตัวหลักอย่าง Blaster Blade นะครับผมนะ แล้วก็มีตัวที่ผมอยากได้หนึ่งตัวด้วยนี่ นี่เยอะมาก แล้วก็หลังกล่องนะครับผม นะ มีให้สแกนนะผมดูรายละเอียดกล่องได้ที่นี่นะครับผมนะ แล้วก็วิดีโอสอนการเล่น โอ้โหมีองค์ประกอบ คือผมไม่ได้บางตัวอยู่ดี แล้วเขาเอาการ์ด promo อย่างตัวนี้มาเนี่ย ผมรู้สึกอยากซื้อเลยนะครับผมนะ ซึ่งนะผมตอนแรกมันบอกเขาบอกว่าวันที่4ขาย แล้วก็ผ่านไปอีก2เดือนเซเว่นจะเอามาขาย แต่พอผมไปแอบดูในร้านการ์ดนะครับผม ปรากฏว่าเอาวันที่2ก็จัดเลย เปิดขายเลย ผมก็เลยซื้อมาแล้วผมเอามารีวิวเลย ก็ ผมก็จะมาเปิดกล่องกันนะผมนะมี56ใบนะครับผมว่า น่าจะให้กิฟมาอีก6ใบแน่เลย น่าจะเป็นวันทูอย่างอาสามมั้งผมได้เห็นอยู่ใน list นะเดี๋ยวผมเปิดแล้วกัน list เห็นแล้วดีจังเลย ผมแกะยากชมัด อย่าบอกนะให้ตูเปิดข้างบนเลยเนี่ย เฮ้ยแกะตรงนี้นี่หว่า โอ้แกะยากว่ะ ยากแกะเย็น ต้องแกะข้างล่างนะครับผม แกะข้างบนไม่ได้เท่าไหร่แกะข้างบนไม่ได้อรรถรสนะ นี่ได้แล้ว จริงแกะทางข้างล่างข้างบนได้นะครับผมนะแต่ผมชอบแกะข้างล่าง เพราะมันสักมีอย่างนี้ไงล่ะ โอ้โหเฮ้ยเกินความคาดหมายอุ๊บ ได้แบบนี้เลย โอ้ แบบนี้เลยนะโอ้โห ฟอร์ในยิบยารับนะครับผมแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม แล้วก็มีอุ้ย ไม่นึกว่าจะแถมสนามเล่นมาให้ด้วย อันนี้เหมาะอันนี้น่าจะให้สำหรับมือใหม่ฝึกหัดนะครับผมนะ โห ผมว่า น่าจะเหมาะสำหรับแบบฝึกหัดเล่นการ์ดนะครับผมนะ ถ้าใครแบบอยากลองเล่นภาควีผมแต่ไม่ค่อยมีกระตังซื้อก็69นี่แหละครับผมนะ ก็ตามคอนเซ็ปต์นะครับผม1กล่องนี่เล่นได้เลยนะครับผม2กล่องนี่เถื่อนเลยนะครับผมนะขอแค่ไปหาดอ BG มาเพิ่มสักแบบ90 บาทอย่างเงี้ย4ใบเป็นฟอยล์นะครับผมนะ จะเป็น deck ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผม ถ้าเล่นเอาสนุกนะ ถ้าไม่เล่นเอาจะเอาแบบไอเนี้ยเอาชนะนะ ถ้าจะเล่นเอาสนุก ก็คุ้มอยู่นะครับ ก็ในราคาไม่ถึง200ก็คุ้มเลย ได้ของ full แบบราคาไม่ถึง200ดีดีดี ดีผม สนามเล่นก็ช่างมันนะครับผม น่าจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่อ่าน ผมจะมาดูนะผม ตัว deck มันจะให้มากี่ใบนะผม เพราะผมรู้มาหลายตัวแล้ว ผมเห็นทางเคประกาศมาด้วย อยากรู้อยู่ว่าเขาจะให้ประมาณกี่ตัว แต่ผมรู้แน่ๆว่า Buster Blade น่าจะไม่ให้ถึง4หรอก มี Buster Blade นะผม Buster Blade ผมขอไม่บอกเทคแล้วกันนะผมบางทีเผื่อทุกคนจะรู้แล้ว ก็ให้มาเป็นฟอยล์1นะครับผม มาฟอยล์1แล้วก็ไม่ฟอยล์1ส่วนฟอยล์อันนี้จะแตกต่างกับฟอยล์เวอร์ชันแรก เดี๋ยวผมจะหยิบฟอยล์เวอร์ชันแรกสุดของกล่อง VD01 มาให้นะครับผม มันจะเป็นฟอยล์แบบใหม่ น่าจะหยิบเดี๋ยวผมหยิบมาแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโอ้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เลยละ เจอแล้วนะครับผมนะ นี่อยู่ในแฟ้มเก็บการ์ดของผมนี่ฟอยล์ปกติแล้วก็ผม อันนี้ฟอยล์เวอร์ชันแรกสุดนะผมมันจะเป็น ไม่มีลายแบบผม Buster Blade เหมือนอันนี้นะผมนี่ ความแตกต่างนะผมก็คือ ฟอยล์แบบมีลวดลายกับฟอยล์แบบไม่มีลวดลายนะผมนะ ก็ให้มาอย่าง2ใบนะครับผม ก็ซื้อ2กล่องก็ได้4ใบนะผมเผื่อใครอยากจะลองเล่น ภาค V นะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเล่นภาค V กันน่าจะไปหมดแล้วมั้งแหละ แต่อันนี้ซื้อมาแบบ เอามาอาจจะเอามาตัวเอาตัว promo ในราคาถูกๆเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะให้มา2ใบ แล้วก็ ตัวยืนกล่องแรกๆเลยแล้วผมอันเฟดเออร์ลี่นะผมให้มา2ใบนะผม แล้วก็ Star Drive Dragon นะครับผม ก็ให้มา2ใบ แล้วก็ promo การ์ด promo นะครับผมนะแบบไม่ฟอยล์นะครับผม โอดิเซเตอร์ดากอนนะครับผมเทคมันคือ auto ช่อง vanguard ช่อง rear guard เมื่อโจมตีนำการ์ดมือหนึ่งใบเข้า soul นะครับผม unit นี้รับ power บวก10,000จนจบ battle นะครับผมให้มา4ใบ ก็เอามาจัดสายกับโซเซฟผมว่าโซเซฟก็ต้องใช้ soul 5นะครับผม เอาเนี่ยยัด soul ก่อนก็ได้ไอ้บุกตีก่อนก็ได้นะผม แต่เสียดายทำไม มันไม่ให้ฟอนต์มาวะเหมือนแบบ มันไม่ค่อยคุ้มที่จะใส่เท่าไหร่นะครับ พอนะ แล้วก็ตัว promo K2 อย่าง Light Braver Celdiola นะครับผมเทคมันคือ auto ช่อง rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ Blaster Blade ลงสนามใน turn คุณ soul blast บวก10,000จนจบ turn นะครับผม ก็ ถ้าจำไม่ผิดวันนี้ผมเห็น promo ครั้งแรกมันจะมาจาก promo ที่แบบ Fight from Home มั้ง ถ้าไม่เน็ตผมว่าน่าจะใช่ Fight from Home นั่นแหละ เพราะผมก็มีอยู่ประมาณ4ใบ แล้วก็ตัวนี้มาจาก promo ใน Fight From Home เหมือนกันนะผมในคาแนกดากอนในควาแนกดากอนนะครับผม text auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามถ้าสนามตั้งเดียวกับ unit นี้ มี unit อื่นอยู่นะครับผม soul charge 1ใบ ถ้าการ์ดถูก soul charge ไป trigger บวก10,000จบ turn ก็เอาไว้ปั๊ม soul save อย่างเดียวนะผมนะ ส่วนเกรด2ตัวสุดท้ายนะครับผม อันนี้ก็ promo เหมือนกันนะครับผมโหเกรด2ให้ promo โคตรเยอะเลย ก็คือไฮน็อกบรีเดอร์เซรัมนะผมว่าลงสนามไฮบริดหนึ่งตัวทางหน้าอยู่นี้บวก5,000จบ turn นะครับผมไม่รู้เทคมาทำอะไรวะเนี่ย ก็มาเล่นกับหมานะครับผมเอาง่ายๆ แล้วก็ มาที่เกรด1แล้วนะครับผมนะ ก็จะเป็นวิงกอร์นั่นเอง ไม่ต้องบอก text เนาะแต่นี่เป็น art ของ Fight From Home นะครับผมเป็น art ของปั๊มทองจาก Fight From Home นะ ผมก็พอบอกเป็นฟอยผมก็ว่า ผมว่าเวอร์ชันเก่าสวยกว่าว่ะ แต่ช่างมันเถอะครับ มาถึงตัวที่ผมชอบกันบ้างทีผม Cloud Lancer Gamoris นะครับผมเทคว่าคือ auto ช่องกลับมาลงสนามนำการ์ดเกรด2 drop zone คุณไม่เกิน1ใบ บนสู่ล่างสู่กองการ์ดคุณถ้านำเข้ากองการ์ดบวก power 10,000จะจบ turn นะผม ก็คือเอาไว้บนเอาไว้ล่างก็คือแล้วแต่คนจะเลือกนะผม บางคนก็เอาไว้ล่างบางคนก็เอาไว้บนบ้างถ้าเอาไว้บนก็น่าจะเอาเผื่อแบบมารอนจั่วอย่างนี้ เผื่อแบบจะไม่เปอร์เซ็นต์โดนจั่วโดน trigger นะผมเพราะว่าจะเอา trigger เป็นไดเช็ค ประมาณนี้นะผมนะ แล้วก็ตัวถัดมา promo เหมือนกันนะครับผมมิโกะแห่งทะเลสาบไลเจนนะครับผมเทคมันคือ auto ช่อง rear guard กับ ช่อง guardian นะครับผม ลงสนาม soul blast 1ใบจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดมือของคุณ1ใบก็เอามาเปลี่ยนมือนะผมนะ ก็คุ้ม ไม่ แล้วก็ promo อีกใบหนึ่งนะผม promo เยอะเว้ย ก็เป็น Snow Girl นะครับผม auto ช่อง rear guard เมื่อนี้ boost แล้ว hit vanguard ผม soul blast นำอยู่นี้ก็กลับขึ้นมือผมก็คือเมื่อมัน boost แล้วต้องตี hit van เท่านั้นนะผมถึงจะได้เด้งขึ้นมือ แล้วก็ PG เกรด1นะครับผมอัศวิน แห่งเกาะแก่งโนเรียนะครับผมให้มา4ใบผมเป็น PG กล่องนี้คือ concept กล่องเดียวเก่งเลยน่าจะเปลี่ยนเป็นกล่องเดียวเก่งเลยน่าจะง่ายกว่าตัวเริ่มนะครับผมอย่างไกลมไม่ต้องบอกเทคหรอก เพราะมันอะไรครับจั่วกันหมดแหละ แล้วก็ผู้นำมาซึ่งโชคเอโปนาให้4ใบฟลอกเกล ให้4ใบ Draw Trigger มาเก้าให้มา4ใบ และก็ Heal Trigger มิโกะแห่งชีวิตเฮเลนให้4ใบ แล้วก็ Gift 1 3 Gift 2 3เองครับผม ก็นี่แหละครับกล่องทั้งหมดของ VCD 01นะครับผมรอยัลพาลาดินภาค V นะครับผม ก็ไม่มีสุ่มหลังกล่องนะครับผมก็ ถือว่า กล่องนี้ก็ให้มาค่อนข้างจะโอเคนะผม แต่ผมว่าคางเงน่าจะดีกว่า เพราะผมเห็นไปดูมาแล้วแหละว่าคางเงเกรด2ให้แต่ตัวยิงทั้งนั้นเลย ก็เลยแบบดูน่ากลัวหน่อยเกรด3ก็มีตัวยิงนะผมเกรด1ก็มีตัวยิงแต่มีตัวเฮนรี่ไทยบวกพลัง blah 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 นะผมอย่างนี้ ส่วนนะผมใครอยากจะไปลองซื้อ มาเล่นได้เลยผมเพราะว่าตอนนี้ร้านการน่าจะเปิดขายแล้วนะผมนะ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนะครับผม รีวิวนะผมกล่องVCD 01นะครับผม ของ รอยัล พาลาดินนะครับผมนะ นี่กล่องนี้ของ รอยัลพาลาดิน 69 บาทแล้วผมไปหาซื้อได้นะครับผมนะถ้าใครจะไปรอหาซื้อที่เซเว่นก็น่าจะต้องไปรออีก2เดือนน่าจะถึงปีใหม่นะผมตัวสองละ คงต้องรอไปยันปีใหม่นะผมนะถ้าจะรอให้มันเข้าเซเว่นทั้ง2กล่องนะผมแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ไปหาที่ร้านค้าแล้วซื้อเลยดีกว่าถ้าคุณอยากจะได้มันตอนนี้เลยนะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ